ว้าวว้าวว้าวและในที่สุดนะคะวันนี้ก็มีข่าวดีแล้วนะคะตัวเกมยันเดเระนะคะอัปเดตเรียบร้อยแล้วค่ะยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะเดี๋ยวปอจะมาเริ่มตั้งแต่ตอนเข้าเกมเลยแล้วกันนะคะคือตอนนี้นะคะปอจะบอกว่าตัวเกมยันเดเระนะคะสามารถปรับภาพนะคะได้ถึง 4K แล้วนะคะทุกคนเฮ้ยจากธรรมดานะคะก็ชัดอยู่แล้วนะแต่ทางตัวเกมนะคะก็อัปเกรดค่ะให้เราสามารถเพิ่มความชัดได้แล้วถึง 4K เลยนะใครที่หูยมีคอมแรงๆนะคะต้องลองแล้วค่ะซึ่งวันนี้นะคะปอก็จะมาปรับภาพนะคะให้สูงสุดแล้วก็เป็น 4K กันเลยดีกว่านะจ๊ะปึ๊บอุ้ยตื่นเต้นมากๆเลยไหนดูซิ
Yandere Simulator is supported by the following sponsors.
อุ้ย ว้าวรู้สึกว่าหุ้นส่วนนะคะจะเหลือแค่4เจ้าเท่านั้นนะคะจากแต่ก่อนที่มีหุ้นส่วนนะคะหลายเจ้าเนาะ แต่ก็นั่นเลยค่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะจริงๆแล้วเนี่ยผ้าของแม่ยันจังเนี่ยก็มีอัปเดตเหมือนกันนะแต่ปอขอมาเริ่มที่อายาโนะก่อนแล้วกันนะจ๊ะเฮ้ยอะไรอ่ะหุยเดี๋ยวนะรู้สึกว่าตอนนี้นะคะเราเนี่ยสามารถปรับความยากได้แล้วนะคะคือเราเนี่ยจะปรับให้มันยากขึ้นหรือว่าจะเป็นง่ายก็ได้นะคะแปลกใหม่มากๆเลยนะคะเดี๋ยวปอจะมาลองยกตัวอย่างให้ดูนะคะอย่างอันนี้นะคะเขาบอกว่าอาวุธไม่สามารถแตกได้เนาะแต่ว่าถ้าเราลองเลือกเป็น hard ล่ะถ้าเป็น hard นะคะก็คืออาวุธเนี่ยจะมีแตกหักแล้วก็สามารถใช้ได้แค่ครั้งเดียวค่ะว้าวแบบนี้ก็น่าสนใจเลยละสิเพื่อนๆจะบอกว่าข้อที่3นะคะค่อนข้างน่าสนใจเลยเราสามารถนะคะปรับความยากได้ค่ะก็คือเวลาที่เราเนี่ยกำลังจะอุ้มใครไปที่เตาเผาใช่ไหมถ้าเกิดว่าพวกนักเลงเนี่ยที่ยืนอยู่ตรงนั้นนะคะก็คือสามารถมองเห็นเราเนี่ยกำลังเผาคนได้แล้วนะคะเฮ้ยก็คือทำให้เกมเนี่ยมันดูสมจริงมากขึ้นด้วยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆนะคะไปที่ทาวค่ะนี่ เฮ้ยโอ้ยทุกคนจะบอกว่าพอเราเนี่ยมาที่ทาวใช่ไหมปอเห็นความต่างมากๆเลยค่ะคือภาพเกมอ่ะมันแบบโคตรชัดอ่ะนี่คือภาพระดับ 4K เลยนะคะจะบอกว่าตอนนี้นะคะเราสามารถคุยกับผู้หญิงคนนี้ได้แล้วนะคะก็คือว่าเราเนี่ยมาสั่งราเมงนะคะกินได้แล้วด้วยนะคะเฮ้ย ขอบคุณค่ะ ราเมงวันนี้เนี่ยอร่อยมากๆเลยนะคะ ในที่สุดนะผู้หญิงคนนี้นะคะก็มีบทบาทกับเราจนได้นะคะแล้วก็ในส่วนของร้านค้านะคะปอก็ไม่แน่ใจว่ามีไอเทมอะไรบ้างนะคะที่มาใหม่เนาะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยปอก็ไม่ค่อยได้มาซื้อของที่นี่เลยนะคะ และอีกหนึ่งความลับที่ปอจะมาบอกนะคะคือมีโปสการ์ดนะคะวางอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะซึ่งปอไม่แน่ใจว่ามันคือจากใครนะคะแต่ว่าเราเนี่ยสามารถที่จะอ่านด้านหลังได้ด้วยนะคะคือเท่าที่ปอแปลมานะคะเป็นโปสการ์ดนะคะที่เกี่ยวกับแม่ของเรานะคะก็คือเป็นเพื่อนของแม่เนาะประมาณว่า ขอโทษนะที่หายไปโดยที่ไม่ได้มีการบอกลาหรือว่า ได้พูดคุยกันนะคะแต่ว่าในโปสการ์ดนะคะก็มีการทิ้งเบอร์โทรนะคะว่าให้เรียวบะเนี่ยติดต่อกลับมาหาฉันได้นะอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจนะคะอุ้ยเรามาถึงโรงเรียนแล้วเฮ้ยก็คือแบบว่าเขาตกแต่งใหม่หมดเลยนะคะบริเวณข้างๆนะคะก็จะมีการตกแต่งด้วยตะข่ายทั้งหมดเลยนะคะทั้งซ้ายขวาเลยค่ะแล้วก็มีพุ่มไม้นะคะอยู่แบบว่ายาวเหยียดเลยนะคะอุ้ยโรงเรียนของเราเปลี่ยนไปเฮ้ยอันนี้คืออะไร ว้าวก็คือปกติแล้วตรงนี้นะคะจะเป็นต้นไม้ใช่ไหมแต่ว่ารอบนี้นะคะเขาเอาต้นไม้ออกค่ะแล้วก็กลายเป็นศาลาแทนนะคะคือปอเนี่ยไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรดีนะคะก็เลยเรียกว่าศาลาแทนแล้วกันนะคะ <laughs> ดูสิมีทั้งสองข้างเลยนะคะแล้วก็มีน้ำพุด้วยนะคะเพื่อนๆว้าวเป็นการอัปเดตครั้งใหญ่ที่รอคอยนานมากๆเลยนะแล้วก็บริเวณตรงนี้นะคะก็เปลี่ยนไปด้วยนะคะเพื่อนๆดูสิ ว้าวเหมือนว่าจะเป็นแผ่นรองนะคะทุกคน
Are you okay?
ไหนดูซิว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะคะโอ้ แล้วก็บริเวณทางเดินนะคะก็จะมีตู้ล็อกเกอร์นะคะอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วสองคนที่เคยยืนอยู่ตรงนี้ล่ะอ๋อ ก็ยังคงยืนอยู่เหมือนเดิมนะคะแล้วก็บริเวณตรงนี้นะคะก็มีการตกแต่งด้วยนะคะ ดูนี่สิมีโต๊ะนะคะแล้วก็มีเก้าอี้ด้วยนะรู้สึกว่าตรงนี้นะคะก็จะมีกระจกนะคะให้เราเนี่ยมาส่องสวยแล้วนะเฮ้ย เพื่อนๆเอาดีเฮ้ยว้าว ฉันกำลังเห็นตัวเองเนี่ยถือกล้องอยู่นะคะ ถ้าถามว่าตั้งแต่ปอเข้าเกมมาเนี่ยแล้วก็ปรับภาพเป็น 4K นะคะปอยังไม่พบจุดที่กระตุกเลยนะคะทุกคนแต่ว่าปอไม่แน่ใจนะคะว่าถ้าปอเนี่ย render คลิปออกไปแล้วเนี่ยเพื่อนๆนะคะจะได้เห็นความชัดเหมือนปอหรือเปล่านะยังคงเหมือนเดิมเลยนะคะเราสามารถเปลี่ยนท่าเดินค่ะได้ที่กระจกนะคะจะเป็นท่าเดินนี้หรือว่าอันนี้ก็ได้นะคะเดี๋ยวปอจะมาเอาเป็นท่านี้แล้วกันนะคะหูดูดิคือแบบเขาตกแต่งใหม่หมดเลยอะอุ้ยแล้วคือแบบไม่มีกระตุกเลยนะคะชอบมากจะบอกว่าโรงเรียนของเรานะคะดูมีชีวิตชีวาขึ้นเยอะเลยนะเพราะว่าเขาเนี่ยใส่ต้นไม้นะคะมาแบบจัดเต็มเลยนะคะทุกคนไปครับ เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะเฮ้ย กระสอบเหรอหน้าตาเหมือนจะเป็นกระสอบเลยนะคะอันนี้นะคะเราสามารถที่จะเอามาแขวนด้านบนได้ด้วยนะคะทุกคนหรือเปล่าวะเอ้ยนั่นไง ข้างบนนะคะมีตะขออยู่ด้วยนะนี่ตรงนี้ก็มีอ๋อปอรู้แล้วค่ะว่ามันใช้ไว้ทำอะไรนะคะมันเป็นวิธีในการกำจัดคนค่ะก็คือว่าเราเนี่ยสามารถที่จะเอากระสอบนะคะมาหล่นทับคนได้ด้วยนะคะแต่ว่าที่ปอสงสัยก็คือทำไม มันถึงค่อยๆลอยขึ้นมาล่ะคะเพื่อนๆลองสังเกตดูดีๆนะคะว่ามันค่อยๆลอยขึ้นมานะคะ แล้วคือเราเนี่ยกดอะไรไม่ได้เลยนะคะอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากที่ตัวเกมบั๊กหรือว่าปอจะต้องไปทำอะไรก่อนหรือเปล่านะคะนี่จะลอยไปไหนอ่ะอย่าบอกนะว่าแกกำลังจะลอยขึ้นไปข้างบนนะเฮ้ย ในส่วนของด้านนี้นะคะก็คือจะมีการตกแต่งใหม่ทั้งหมดเลยนะคะมีต้นซากุระนะคะอยู่เป็นแถวเลยนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะมีป้ายด้วย ดูสิเห็นเปล่าเป็นป้ายสีขาวนะคะไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรเนาะเห็นไหมไหนเรามาดูในส่วนของมือถือกันบ้างดีกว่านะคะว้าวจะบอกว่ามือถือของเราเนี่ยก็มีการอัปเดตด้วยนะคะไหนมาดูอันนี้สิปึ๊บโอ้ ในส่วนของอันนี้นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับรูปไอเทมต่างๆนะคะที่อยู่ในเกมนะคะเฮ้ยสุดยอดดูสิมีทุกอย่างเลยนะคะปอคาดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาไอเทมพวกนี้อยู่นะคะ
A few moments later.
ไหนมาดูซิว่าเราจะแต่งตัวได้ยังไงนะคะให้เราไปที่ custom mode ได้เลยนะคะทุกคน ไหนไหนไหน และเราก็มาอยู่ในหน้าต่างที่เราสามารถแต่งตัวละครได้ตามใจชอบแล้วนะคะดูสิเป็นหน้าต่างที่แบบว่าโอ้ยแปลกใหม่มากๆเลยนะคะสุดยอดเลยอะ่ะเดี๋ยวปอจะมาลองแต่งเรียวบะนะคะให้ใส่ชุดนี้นะคะแล้วก็รุ่นพี่นะคะก็จะให้ใส่ชุดเหมือนเรานะคะอันนี้คือเราต้องไปไหนต่อเหรออ๋อให้เรากด control ใช่ไหมอุ้ยดูสิ เฮ้ยและนี่คือตัวละครทั้งหมดนะคะที่อยู่ในเกมนะคะโห เกินไปป่ะแกมันเกินไป ตอนนี้นะคะคือแบบว่าไม่รู้เลยว่าจะเริ่มจากอะไรก่อนดีนะคะเพราะว่าโอ้โหแบบมันเยอะมากๆเลยอะนะแล้วก็เราสามารถแต่งตัวละครนะคะให้เพื่อนได้ด้วยนะคะนี่เลยดูสิสุดยอดเดี๋ยว หูยตื่นเต้นมากเลยค่ะแล้วก็ปรับหน้าตาได้ด้วยไหนลองกดซูมซิปึ๊บวู้ดูสิ มันซูมเข้าซูมออกได้ด้วยนะเฮ้ยแกนี่มันเป็นเกม The Sims 4หรือเปล่า <laughs> เฮ้ยคือแบบเก๋มากอันนี้คือเราสามารถปรับสีหน้าได้หมดเลยนะคะจะเป็นหน้าบึ้งหน้ายิ้มก็ได้นะเฮ้ยเลิศมากเลยนะคะแล้วก็อะไรอ่ะเฮ้ยปรับสีดวงตาได้ด้วยเฮ้ยเอาล่ะทุกคนมันกันละบอกเลยว่าแค่แต่งตัวนะคะก็น่าจะปาไปเป็นหลายชั่วโมงแล้วละค่ะแล้วก็เพิ่มพ็อปนะคะได้ตามใจชอบเลยค่ะทุกคนจะบอกว่าตอนนี้นะคะเราสามารถปรับขนาดหน้าอกได้แล้วนะคะดูสิจะเป็นสาวอกเล็กหรือว่าอกใหญ่ก็ได้นะเฮ้ยแบบเก๋มากทุกคนแล้วก็อันนี้คือ น่าจะเป็นในส่วนของ ถุงน่องปะเราไม่ใส่ถุงน่องเนี่ยมันก็ดูแปลกๆอยู่นะคะแล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของท่ายืนนะคะเห็นปะเราเลือกท่ายืนนะคะได้ตามใจชอบเลยนะคะจะเป็นท่ายืนแบบไหนก็ได้เนาะแล้วก็เดี๋ยวปอจะลองไปปรับตัวอื่นดูนะคะ เฮ้ยนี่มัน อายาโนะนี่นา ว้าว อายาโนะอันนี้คือปรับสีผมค่ะเห็นไหมก็คือจะมีหลายสีเลยนะคะโอ้ยดูดิ โคตรแจ๋วว่ะ เจ๋งมากงั้นก็แสดงว่าเราสามารถที่จะแต่งตัวนะคะเป็นใครก็ได้อย่างนั้นเหรอเพราะว่าทรงผมนะคะก็มีหลายอย่างแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวปอจะแต่งเป็นแค่เรียวบะก่อนแล้วกันนะคะเพื่อไม่ให้คลิปเนี่ยมันยืดยาวเกินไปนะคะทุกคนเฮ้ยแต่ว่า เรียวบะตอนปล่อยผมอะโคตรสวยเลยนะเรามาแต่งตัวให้รุ่นพี่ก็ได้นะหรือว่าจะเป็นใครก็ได้นะคะที่อยู่ในโรงเรียนของเราเนาะเฮ้ยอันนี้คือเราสามารถนะคะกดสุ่มได้เลยนะว้าวโคตรเจ๋งเลยอะ <laughs> แล้วเมื่อไหร่ฉันจะแต่งตัวเสร็จล่ะคะเมื่อไหร่ก่อนนะคะในส่วนของหน้าที่3นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับหนามหัวใจเนาะก็คือเราเนี่ยสามารถที่จะดูได้เลยว่าหน้าตาหนามหัวใจของเรานะคะมีใครบ้างนะคะก็ให้เราเนี่ยมากดดูได้เลยนะจ๊ะเฮ้ย อย่าบอกนะว่าสามารถดู cutscene ของหนามหัวใจแต่ละคนได้ด้วยนะคะว้าว เอาดีเกินไปเปล่า อ๋อ อันนี้คือกำลังโหลดตัวละครอยู่เหรอไหนมาดูเรียวบะกันนะคะว้าวนี่ไง อันนี้คือเป็นเรียวบะที่เราเนี่ยแต่งไปเมื่อกี้นี้นะคะคือเป็นสาวเซ็กซี่แล้วก็ปล่อยผมด้วยนะคะแถมท่าเดินเนี่ยบอกเลยว่าโหยเฟี้ยวมากๆเลยนะเนี่ยอันนี้คือเป็นเรียวบะในร่างที่อกตรูมนะคะหุย และนี่คืออัปเดตใหม่ค่ะก็คือว่าเวลาที่เรานอนใช่ไหมเราก็จะมีสิทธิ์ฝันได้ด้วยนะคะนี่คือเรากำลังอยู่ในความฝันของเรียวบะอยู่นะคะผู้หญิงสองคนนี้คือใครกันนะเฮ้ย มีม้าด้วยนะคะทุกคนโว้ เดี๋ยว Amazing อ่ะตอนนี้เราอยู่ในความฝันนะคะเฮ้ย น่ากลัว ก็คือว่าเราสามารถที่จะกดตื่นเองได้ด้วยนะคะก็คือให้กด F เนาะมาค่ะไหนมาดูซิได้ข่าวว่ามีโหมดมาใหม่ด้วยนะคะน่าจะเป็นอันนี้หรือเปล่านะ Mission Mode นะคะอุ้ยดูดิคือแบบภาพโคตรชัดอะชัดเกินไปมุ้ยคือต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นโหมดใหม่ที่ปอไม่เคย เล่นเลยนะรู้สึกว่าจะเป็นอันนี้หรือเปล่านะ
Let's talk business.
ไปค่ะทุกคนมาลองดูกันนะคะอุ้ยตื่นเต้นน่ะไม่อยากเชื่อเลยว่า อายาโนะนะคะจะมีแม่เป็นนักฆ่า
Don't get caught.
อุ้ย มาแล้ว โอเค และเราก็มาอยู่กับเรียวบะนะคะผู้เป็นแม่ของอายาโนะนะคะ คือปอเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะมีโหมดนี้ขึ้นมานะคะคือเป็นโหมดที่ว่าตัวเราเนี่ยเป็นยากุซ่าเต็มตัวนะคะแล้วก็เราเนี่ยได้รับคำสั่งมาว่าให้กำจัดผู้หญิงคนนี้นะคะทุกคนแบบว่าห้ามให้ใครเนี่ยจับได้นะคะแล้วฉันจะแอบยังไงล่ะคะก็ในเมื่อเธอเนี่ยเดินถือดาบยาวซะขนาดนี้เนี่ยเดียวบะนี่มันตัวแม่เลยนี่หว่าแล้วดูท่าเดินดิโอ้โหจะเท่ไปไหนคะเนี่ยโอ้อันนี้คือเราจะต้องแอบเข้ามาโรงเรียนนะคะโอ้ยเดี๋ยวนะคือปอคิดว่านะโหมดนี้นะคะเป็นโหมดที่น่าตื่นเต้นแล้วก็น่าสนใจนะคะเพื่อนๆนะคะลองมาเล่นกันดูได้เลยนะคะ
Later.
อ่ะแล้วก็ปอจะมาพูดถึงในส่วนของโหมดนี้นะคะอันนี้นะคะเราสามารถพูดคุยกับเพื่อนนะคะได้มากขึ้นแล้วนะคะแล้วก็เราสามารถที่จะให้ของขวัญเพื่อนได้ด้วยนะคะทุกคนมันแบบดีเลยนะแล้วก็เราสามารถทำได้ทั้งสองแบบเลยค่ะทั้งพยายามนะคะทำให้เพื่อนเนี่ยโกรธหรือเกลียดก็ได้นะคะคือทำได้หมดเลยเว้ยและนี่นะคะคือหน้าต่างโหมดใหม่นะคะทุกคนมันดีมากเลยนะอ่ะเดี๋ยวเราจะให้เขานะคะตามปอมาแล้วกันเนาะมันนี่เร็วมันนี่เร็วฉันต้องการให้เธอเนี่ยนะตามฉันมาในห้องนี้หน่อยนะจ๊ะตามมาตามมา แล้วก็เดี๋ยวปอจะทำการนะคะ สวบเลยค่ะ เรียบร้อย ว้าย เดี๋ยว มีคนเห็นน่ะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเราทำไปแล้วอะเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองอัญเชิญเจ้าตัวนี้ดูแล้วกันนะคะไม่รู้ว่าเราสามารถใช้พลังของเขานะคะได้หรือยังเอ้าเฮ้ยมันสามารถใช้ได้เลยเหรอว้าว และนี่นะคะคือซาตานตัวใหม่ที่เราเนี่ยเพิ่งปลดล็อกแล้วก็สามารถอัญเชิญได้แล้วนะคะว้าวมันแบบ มันเซ็กซี่อ่ะแล้วดูนี่นี่ดวงตาของอายาโนะนะคะกลายเป็นสีขาวนะคะอยากรู้ว่าเขามีพลังอะไรนะคะอันนี้คืออะไรอ่ะกด E เหรอกด E ทำไมอ่ะ ไหนมาดูซิปึ๊บอะไรอ่ะ อุ้ยเหมือนเราจะสามารถบังคับจิตใจเขาได้นะคะอย่าบอกนะว่าพลังของตัวนี้นะคะสามารถทำให้คนเนี่ยทำอะไรบ้าๆบอๆนะคะหรือว่าเป็นพลังสะกดจิตนั่นเองนะคะแล้วก็ปึ๊บ เฮ้ย อุ้ย อุ้ย โอเค ตอนนี้ปอเข้าใจแล้วค่ะ ก็คือว่าเราสามารถนะคะใช้ผู้ชายเนี่ยไปกำจัดผู้หญิงได้หรือว่าจะไปกำจัดใครก็ได้นะคะ เดี๋ยวปอจะมาลองสะกดจิตคนนี้ดูแล้วกันนะคะปุ๊บ ฉันจะให้นายไปกำจัดคนอื่น เข้าใจไหม นี่เลย เดี๋ยวปอจะมาหาผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงน่าจะเป็นคุณครูที่อยู่ในห้องนี้แล้วกันนะคะ ดูสิ อีกสักพักนะคะ ก็จะมีคนเดินมาหาคุณครูคนนี้ค่ะ เฮ้ย เอาดี คือแบบพลังของตัวนี้นะคะ ค่อนข้างน่ากลัวเลย โอ้ my god ต้องบอกเลยว่าพลังของเธอเนี่ยมันสุดยอดจริงๆเลยนะคะ นี่เป็นครั้งแรกของปอเลยนะคะ ที่เพิ่งรู้ว่าพลังของเจ้าตัวนี้นะคะ สามารถสะกดจิตคนได้ด้วยนะคะ คือแบบว่าเป็นเรื่องใหม่สำหรับปอมากๆเลยนะคะ แล้วก็ยังมีซาตานนะคะ อีกหนึ่งตัวค่ะที่ปอเนี่ยยังไม่ได้อัญเชิญนะคะ เพราะว่าปอเนี่ยยังหาวิธีในการอัญเชิญไม่ได้นะคะ ต้องขอตัวไปศึกษาก่อนนะคะ จะบอกว่าอัปเดตในรอบนี้นะคะ คือมัน the best มากๆเลยนะคะ คือแบบเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่สำหรับปอเลยนะคะ คือตั้งแต่ปอเล่นมานะคะ สิ่งที่ปอเนี่ยสัมผัสได้คือภาพเกมนะคะ ลื่นและภาพ 4K เนี่ยคือเป็นภาพที่ชัดมากๆจริงๆนะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะคะที่เล่นยันเดเระเหมือนปอนะคะ อย่าลืมอัปเดตกันด้วยนะคะ จะได้เล่นเหมือนปอนะคะ คือบอกเลยว่าทำให้ตัวเกมนะคะ ไม่น่าเบื่อเลยนะคะ อัปเดตรอบนี้นะคะ ปอให้10 เต็ม 10 ไปเลยนะคะ ทุกคนคือมันดีงามมากๆเลยนะ ส่วนคลิปนี้นะคะ ถ้าปอพลาดตรงไหนไปหรือว่าพูดผิดตรงไหนไปนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะ คือข้อมูลของเขาในรอบนี้นะคะ มันแบบค่อนข้างเยอะอะทุกคนแล้วก็ปอเนี่ยจะต้องแปลอังกฤษด้วยนะคะ ก็เลยทำให้บางอันเนี่ยปออาจจะแบบว่าเข้าใจผิดเพี้ยนไปนะคะ แต่เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ ปอจะมารีวิวอีกเพิ่มเติมค่ะ เพราะว่ายังมีอีกหลายอย่างเลยนะคะ ที่ปอเนี่ยยังไม่ได้มารีวิวเนาะก็คือว่าจะแยกเป็นทั้งหมด2 part นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็น่าจะแบบว่าจุกๆกันเลยล่ะค่ะ เพราะว่ามันแบบ แปลกตาแปลกใหม่หลายอย่างเลยนะคะ แล้วหวังว่าคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆเนี่ยจะ enjoy กันนะคะ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามปอไว้ด้วยล่ะ ที่สำคัญนะคะ ต้องกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ วันนี้ปอขอตัวไปพักผ่อนก่อนแล้วกันนะคะ เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน